อาการขี้หึงของผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายทิ้ง ข้อหนึ่ง สายตาจ้องจับผิดเวลาที่เขารับโทรศัพท์ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่แฟนคุณเนี่ยมีสายกลิ้งก้างเรียกเข้ามา หรือแม้กระทั่งกำลังจับโทรศัพท์ขึ้นมากดนะคะ คุณก็จ้องจับผิดแล้วว่าเธอจะโทรหาใคร เธอกำลังคุยกับใครอยู่ ใครโทรหาเธอ คุณทำแบบนี้นะคะ แฟนคุณเขาเบื่อแล้วก็เอื่อมระอามากๆเลย หรือร้ายไปกว่านั้นนะคะ เธอเปิดเสียงให้ฉันฟังซิว่าเธอกำลังคุยอะไรกับใครอยู่ คุณทำแบบนี้นะคะ แฟนคุณเขาจะคิดว่าเธอไม่ให้เกียรติฉันแล้วก็ไม่ไว้ใจฉัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายบอกเลิกนะคะ ดังนั้นสาวๆต้องปล่อยวางสบายๆ เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจแฟนจะดีที่สุดนะคะ ข้อสอง ล้ำเส้นความเป็นส่วนตัว ถึงแม้ว่าคุณสองคนจะเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานกันมานานมากแล้วมีลูกกันแล้ว คุณก็ไม่ควรที่จะละลาบละล้วงเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัวเขานะคะ โดยการที่บังคับให้เขาเนี่ยบอกรหัส Facebook ฉันมาซิ บอกรหัส iPad บอก password มือถือเธอมาซิ ซึ่งแฟนคุณอาจจะให้แบบว่าตัดรำคาญ แต่เขาไม่คิดว่าคุณจะเข้าไปสืบค้นในนั้นจริงๆ แล้วคุณก็ทำจริงๆนะคะ เข้าไปสืบค้นสืบหาว่าเขาคุยกับใครอยู่ แชทกับใครอยู่นะคะ ผู้ชายเมื่อรู้ว่าคุณทำแบบนี้แล้ว เขาจะคิดว่าถ้าอยู่กับผู้หญิงแบบนี้ต่อไปรับรองปวดหัวแน่นอน ไม่มีความเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันเลย แล้วก็ไม่ให้เกียรติก้าวล้ำพื้นที่ส่วนตัวตลอดเลย ข้อสามนะคะ แขวะผู้หญิงทุกคนนะคะที่เข้าใกล้ การที่คุณอยู่ในโลกใบนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่กับแฟนคุณสองคนเท่านั้นนะคะ ในโลกใบนี้ เขาก็มีโลกของเขามีสังคมของเขา แล้วคุณก็มีโลกของคุณ มีสังคมของคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่เข้าใกล้แฟนคุณ เขาจะมาแย่งแฟนคุณไปนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนรักเขาสมัยเรียนก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเขา หรืออาจจะเป็นคนรู้จักญาติพี่น้องอะไรเขาก็ได้นะคะ ซึ่งการที่คุณโชว์ความหึงคอมเมนต์ผู้หญิงอื่นแบบนี้ คุณเนี่ยไม่มีเหตุผลแน่นอน และผู้ชายนะคะ เขาไม่เลือกผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแฟนแน่นอนนะคะ ข้อสี่นะคะ กล่าวหาโดยไร้หลักฐาน ข้อนี้สาวๆหลายๆคนเนี่ยเป็นกันมากคิดเองมโนเองว่าแฟนจะนอกใจแฟนไปมีกิ๊กนะคะ โดยที่คุณเนี่ยไม่มีหลักฐานเลยนะคะ แรกๆอาจจะมีคำอธิบายจากแฟนคุณนะว่าเอ้ยฉันไม่ได้ทำนู่นนี่นะ เธออย่าคิดไปเองนะ แต่หลังๆมานะคะ เขาไม่อธิบายแล้ว เพราะเขาเบื่อแล้วก็เอื่อมละอานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครเห็นหรือไม่มีใครเห็นภาพนั้นจริงๆเนี่ย คุณไม่ควรที่จะใส่ร้ายเขานะคะ และนี่ก็คือนะคะอาการขี้หึงของผู้หญิงที่ผู้ชายไม่ชอบนะคะ และเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยบอกลาบอกเลิกคุณไปนะคะ ลองเช็คดูนะคะสาวๆว่าคุณมีพฤติกรรมนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าคุณมีนะคะ ปรับเปลี่ยนให้ไวนะคะ ก่อนที่คุณเนี่ยจะโดนแฟนคุณทิ้งนะคะ